LRAD เครื่องขยายเสียงทางยุทธวิธี LRAD หรือ Long Range Acoustic Device คืออุปกรณ์เครื่องขยายเสียงที่มีความสามารถในการส่งคลื่นเสียงไปในระยะทางไกลอย่างมีทิศทางและแม่นยำ ต่างจากลำโพงทั่วไปที่กระจายเสียงออกไปในทุกทิศทาง LRAD จะส่งคลื่นเสียงแบบลำแสง หรือ narrow beam ที่สามารถกำหนดเป้าหมายได้อย่างเจาะจง ทำให้มีประโยชน์อย่างยิ่งในภารกิจทางยุทธวิธี การรักษาความปลอดภัย และการควบคุมสถานการณ์ หลักการทำงาน หลักการของ LRAD คือการสร้างคลื่นเสียงที่มีความถี่สูงมากในระดับอัลตราซาวด์หรืออัลตราโซนิก ซึ่งมนุษย์ไม่สามารถได้ยิน จากนั้นระบบจะทำการ modulate หรือปรับเปลี่ยนคลื่นอัลตราซาวด์นี้ ด้วยคลื่นเสียงที่มีความถี่ต่ำกว่า เสียงพูดหรือเสียงเตือน เมื่อคลื่นเสียงรวมนี้เดินทางไปในอากาศ คลื่นอัลตราซาวด์จะค่อยๆ สลายไปตามระยะทาง แต่คลื่นเสียงที่ถูก modulate จะยังคงอยู่ และสามารถได้ยินได้อย่างชัดเจนในระยะทางไกล คุณสมบัติและการใช้งาน หนึ่ง การสื่อสารระยะไกล หรือ Long Range Communication LRAD ถูกใช้เป็นเครื่องมือสื่อสารที่มีประสิทธิภาพสูงในสถานการณ์ฉุกเฉิน หรือวิกฤต เช่น การเตือนภัยในพื้นที่ห่างไกล การส่งคำสั่งในสถานการณ์ที่เสียงดังจากสภาพแวดล้อมรบกวน หรือใช้ในการสื่อสารระหว่างเรือกับเรือ โดยไม่ต้องเข้าใกล้ สอง การควบคุมฝูงชน หรือ Crowd Control ความสามารถในการส่งเสียงเตือนหรือคำสั่งที่มีความดังและชัดเจนในระยะไกล ทำให้ LRAD เป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการควบคุมฝูงชน โดยสามารถส่งข้อความที่ชัดเจน เพื่อขอให้ยุติการกระทำที่ไม่เหมาะสม หรือใช้เสียงที่มีระดับความดังสูง เพื่อขับไล่ผู้ก่อความไม่สงบ โดยไม่จำเป็นต้องใช้กำลังเข้าปะทะ สาม การรักษาความปลอดภัยทางทะเลและชายฝั่ง หรือ Maritime and Coastal Security หน่วยยามเขาและกองทัพเรือใช้ LRAD เพื่อส่งคำเตือนไปยังเรือต้องสงสัยในระยะไกล เพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยตรง และช่วยให้สามารถประเมินสถานการณ์ได้ก่อนที่จะดำเนินการขั้นต่อไป สี่ การป้องปราม หรือ Deterrence ในบางกรณี LRAD สามารถสร้างเสียงที่มีระดับความดังสูงมากในระดับที่ทำให้เกิดความไม่สบายตัว เพื่อป้องปรามหรือขับไล่ผู้บุกรุกโดยไม่จำเป็นต้องใช้กำลังถึงขั้นบาดเจ็บถึงชีวิต อย่างไรก็ตาม การใช้งานในลักษณะนี้ต้องเป็นไปตามกฎหมายและระเบียบปฏิบัติที่เคร่งครัด สรุป LRAD ไม่ใช่เพียงแค่ลำโพงธรรมดา แต่เป็นเทคโนโลยีที่ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานทางยุทธวิธีโดยเฉพาะ ด้วยความสามารถในการส่งเสียงอย่างแม่นยำและเป็นลำแสง ทำให้มันกลายเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการรักษาความปลอดภัย การสื่อสาร และการควบคุมสถานการณ์ในยุคปัจจุบัน